จะให้ดูนะว่าฌานไหนเป็นฌานไหน เมื่อกี้จักรวาลไหนได้บุญแล้ว ไพเราะไหมจ๊ะ ไพเราะมากใช่ไหม งั้นฟังแบบนี้นะคะ ถ้าฉันยังใบ้ไม่พอ ถ้าฉันยังบ้าไม่พอ หอมเอ่ยหอมดอกกระเทียม คุณหนูคะ คุณแม่ คุณพ่อ ว้าย ดัดจริตจูงเบย อ้าว ทำไมเป็นเยี่ยงนี้นะ บ้า เฮ้ย ตัวเอง ฉันนะ ฉันน่ะ เธอ คุณ คุณคะ คุณ คุณหยุดสิคะ อีเหี้ย อีสัตว์ อีเลว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ทำไมไปอยู่สะ วันนี้จะใบ้ยังไงวะ มนุษย์โลกถึงจะรู้สักที อ๋อ จักรวาลก็อยากรู้ ถ้ามันคันตรงนั้นมาก ก็ให้ลองเอาไอ้จู๋อะค่ะ ไอ้จู๋นะคะ ภาษาโบราณไอ้จู๋สิคะ ภาษาไทย ภาษาสแลงไอ้จู๋ ภาษาไทยกระดอ ภาษาเหี้ย ไอ้ควาย ไอ้งัว เอ้า นี่หนูจะใบ้ยังไงดีนะ บ้าใบ้หูหนวกตาบอด เอาแสดงแทนสิ อ่ะ หายตัวปิ๊ง